สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้าวันนี้นะคะแอดเมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ รีแลกซ์ คลายกล้ามเนื้อกันที่ สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะ แล้วก็เป็นสวนสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็อยู่ในเทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ไปเดินด้วยกันกับแอดเมย์นะคะ ไม่ทราบ มีงานอะไรนะคะ เห็นมีกางเต็นท์ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ตอนนี้แอดเมย์ก็ เข้ามาประตูด้านหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ของปทุมธานีนะคะ ทุกที่ก็คือต้องมีบัวนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองปทุมนะคะ ก็ล้อมรอบด้วยอ่างบัวนะคะนี่ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเมืองปทุมนะคะ ไปกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่าจะมีงานอะไรนะคะ เต็นท์ กางเต็นท์เยอะมากๆ แต่แอดเมย์ถามใครได้นะคะ เดี๋ยวเดินไปเจอใครเดี๋ยวแอดเมย์จะถามนะคะ เจ้าหน้าที่ เต็นท์ เต็นท์เยอะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวแอดเมย์เดินก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสนามฟุตบอล สนามฟุต ฟุตบอลเล็กๆนะคะ แล้วก็ เล่นแบดก็ได้นะคะ แบดมินตันก็ได้ วอลเลย์บอลก็ได้นะคะ เป็นสนามอเนกประสงค์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวต้องหยุดเคารพธงชาติหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะคะ <laughs> ดูแดดนะคะ ดูแดด ด้านนอกนู้นก็จะเป็น อ่า สผอ.เทศบาลเมือง อ่า ปทุมธานีนะคะ ไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนแอดเมย์ก็เป็นตำรวจอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เกษียณอายุไปแล้วนะคะ ก็ปีเดียวกับแอดเมย์นะคะ ก็หกสิบแล้วนะคะ เกษียณแล้วหรือยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าแอดเมย์เกิดต้นปีนะคะ ก็ ไม่ได้ถามเพื่อนเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ นานๆจะไปเจอกันที่อ่างทองนะคะ เวลามีงาน <laughs> แอดเมย์ไม่ค่อยได้เข้ามาหาเพื่อนไม่อยากรบกวนนะคะ มีอะไรก็จะโทร คุยกันในหลายกลุ่มนะคะ เพราะว่าจะมีหลายกลุ่มของเพื่อนๆสมัยเรียน ก็คุยกันในหลายกลุ่มนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ไม่รู้จะโชคดีได้เจอน้องกระรอกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็มีห้องน้ำด้วย ให้ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ผลัดเปลี่ยนชุดได้นะคะ เวลาเรา ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเดินเลาะชมธรรมชาติกัน สวนหย่อมนะคะก็นี่ก็เป็นศาลาพักนะคะก็จะมีศาลานั่งพักเป็นจุดๆๆๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบจะมีงานอะไรนะคะเหมือนตักบาตรเลย เอ๊ะหรือที่ลูกชายบอกว่ามีตักบาตรไม่ทราบว่าในสวนหย่อมนี้หรือเปล่าเนาะ อาจจะจัดไปแล้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่นะคะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะขนาดแปดโมงแล้วนะคะ ก็ มีคนมาเดินด้วยนะคะประปราย เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงกานะคะ ร่มรื่นนะคะ ไม่รู้เขามีงานอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เดินก่อนนะคะ ด้านนี้จะร่มรื่นนะคะด้านซ้ายมือแต่ว่าด้านขวามือเขาตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปเยอะนะคะด้านข้างเพราะว่า <laughs> เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าโดนชาวบ้านร้องเรียนแบบไป กิ่งไม้นะคะไปละบ้านชาวบ้านน่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยต้องตัดออกนะคะต้นนี้ใหญ่มากเลย ไอ้ต้นสูงนะคะ ต้นตรงเดะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ เดินเดินนะคะเพื่อน ก็มี ที่ออกกำลังกายเป็นจุดๆๆๆนะคะแล้วแต่ว่าใครต้องการแบบออกกำลังกายแล้วได้ส่วนไหนบ้างนะคะเราก็เลือกใช้ประโยชน์เอาเองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นศาลานั่งพักนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงๆช่วงๆนะคะศาลานั่งพักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อนๆ ด้านข้างก็เป็นซอย ทะลุออกไปธนาคารได้หลายธนาคารเลยนะคะก็มีทางออกได้หลายทางนะคะเพื่อนๆต้นไทรต้นนี้ก็นานแล้วนะคะ เมย์มาอยู่ที่นี่ น่าจะสิบกว่าปีเนาะ ก็ มาใช้บริการสถานที่ตรงนี้ สวนหย่อมแล้วก็สวนสุขภาพตรงนี้แบบ บ่อยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งตอนช่วงที่ลูกชาย อ่าสอบทหารนะคะก็มาวิ่งออกกำลังกายกันในสวนเนี่ยนะคะ แล้วก็มา ฝึก <laughs> โหนข้อนะคะ <laughs> อันนี้ก็แบบพาลูกมาออกกำลังกายที่นี่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ทั้งมาวิ่งทั้งมา อ่าโหนโหนข้อเนอะ แต่ไม่รู้เขาเอาไปตั้งตรงไหนแล้วนะคะเมื่อก่อนมันอยู่ทางด้านท้ายๆเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นทางออกอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นี่ก็เดิน ด้านในนี่จะร่มรื่นมากๆค่ะ ก็ต้นไม้เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะต้นไม้ใหญ่เยอะมาก แอดเมย์ชอบมานั่งแถวนี้เพราะว่าจะมีน้องกระรอกนะคะน้องกระรอกแบบจะเยอะนะคะด้านนี้ ต้องมีเวลานั่งนะคะต้องมีเวลานั่งดูเขานะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าน้องเขา ถ้าคนแบบ เสียงดังเขาก็จะไม่ค่อยออกมานะคะ ทางเงียบๆคนนะคะนั่งแบบ เงียบๆคราวก่อนแอดเมย์มานั่งตรงเนี้ยค่ะ ก็เจอน้องนะคะเนี่ย มานั่งอยู่แถวนี้ก็เจอน้อง แต่ว่าแอดเมย์เจอน้องตรงต้นนู้นนะคะนู่นตรงต้นนู้นเพราะว่าต้นนู้นจะแบบ จะมีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆต้นนู้นนะคะ ต้นใหญ่กิ่งนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะน้องก็จะตายอยู่แถวๆนี้นะคะ นี่นี่ต้นไม้ไหวๆเนี่ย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 นะคะโอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่งนะคะ แต่ ไปไหนแล้ว เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้แอดเมย์เห็นอยู่นะคะ เมย์ว่าแอดเมย์เห็นน้องไวๆตรงไหน ใช่เปล่า นี่นะคะ ตายไปไหนแล้วนะคะ นี่นี่นี่ เห็นดิบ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 เมื่อกี้นะคะ ไม่รู้น้องตายไปไหนแล้วคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เอ็นเมย์เห็นไวๆอยู่นะคะ <laughs> ไปไหนแล้วนะคะ มามาต้นนี้แล้ว ไหนตายมาต้นนี้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> กิ่งไม้ไหวๆมา <laughs> น้องไวมากเลยค่ะเพื่อนๆไวนะคะ กระรอกนี่นี่นี่ มาต้นนี้แล้ว ตัวน้อยมากเลยนะคะตัวนี้ ตัวเล็กค่ะ น่าจะเป็นลูกนะคะน่าจะเป็นลูก ตัวเล็กมากๆโอ้ยเมื่อยคอนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องตัวล้อตัวเล็กมากๆเลยอ่ะ ไปนะคะเพื่อนๆค่ะไปต่อนะคะ น้องแบบตัวเล็กนะคะส่องยากนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยรู้สึกว่า ขากล้องมันสั่นนะคะ ขากล้องมันสั่น มันหลวมนะคะน็อตมันหลวมมัน <laughs> ร่วงนะคะน็อตหายไปนะคะมันก็กระยกกระเยกกระยกกระเยกนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่แน่นนะคะ แดดจ้าแล้วนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ น่าจะมี งานอะไรนะคะเหมือนตักบาตรนะคะเพื่อนๆค่ะในนี้คิดว่านะคะเพราะหลายวันก่อนลูกชายมาแต่ทำไมเขายังไม่เก็บเต็นท์นะคะ หรือว่าจะมีงานอะไร ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ ก็เดี๋ยว เมย์เดินนอกรอบก่อนนะคะจะลองไปถามเขาดูนะคะ เนี่ยด้านนี้อ่ะเขาจะตัดต้นไม้ออกไปหมดเลยนะคะเมื่อก่อนนี่ร่มรื่นนะคะนี่ค่ะยังมีซากตอ ของต้นไม้อยู่นะคะ แต่ว่า ไปละกับบ้านชาวบ้านเขาเนาะ ก็เราก็เห็นใจเนาะ นี่นะคะบ้านชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนี่นะคะ ก็มีอยู่หลายหลังคาเรือนนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย แล้วผุแล้วเนาะ ก็ชาวบ้านก็กลัวช่วงลมอะเนาะกลัวจะแบบไปไอ้นี่จะ บ้านเขาเนาะ ก็ต้องตัดออกไปนะคะ เสียงนกนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงกา ไปค่ะ แต่เมย์ลงไปถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ พี่ค่ะเขามีงานอะไรคะที่กางเต็นท์นะคะ
งานวันเด็กฮะเลยมาแล้วครับ
อ๋อเลยมาแล้ว
ครับผมที่วันเสาร์นู่นนะฮะเลยมาแล้วครับ
อืม ค่ะ ตั้งแต่งานวันเด็กเมื่อวันเสาร์นะคะ ก็ยังไม่ได้ มีงานเยอะมากยังไม่ได้เก็บเต็นท์ ก็งานเยอะมากเลยนะคะ วันเด็กไม่รู้จะไปที่ไหน <laughs> แอดเมย์ก็เลือกไปที่ใกล้ๆบ้านเนาะ <laughs> เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ น็อกรอบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น็อกน็อกรอบใหญ่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็มาน็อกน็อกรอบตรงทางเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บ เต็นท์แล้วนะคะ งานวันเด็กนะคะแอดเมย์ถามพี่เขาแล้วนะคะ เป็นงานวันเด็กแห่งชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จัดใน สวนสุขภาพสวนหลวงรเก้านะคะ ก็ผ่านมาแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังมาไล่เก็บเต็นท์นะคะ เก็บโต๊ะนะคะ ก็ <laughs> น็อกรอบใหญ่แล้วนะคะ ก็มาถึงป้ายทางที่แอดเมย์เข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับ คลิปเดินสุขภาพ ที่สวนสุขภาพในวันนี้นะคะ วันหลังให้แอดเมย์กล้องพร้อมก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอให้มือถือเครื่องใหม่ก่อน ก็จะมาเดินไลฟ์สดนะคะ คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสวนหย่อมนะคะ ก็จะมาตั้งกล้องไลฟ์สดในนี้นะคะ แต่ วันช่วงนี้โทรศัพท์ไม่อำนวยนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สำหรับ วันนี้แอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ มาเดินนะคะ รีแลกซ์นะคะ ออกกำลังกายกัน ในสวนสุขภาพสวนหลวงรเก้าที่แห่งนี้นะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบ thank you so much นะคะสำหรับชาวต่างประเทศนะคะ เอฟ ซี ต่างประเทศทุกท่านเลยนะคะ thank you so much นะคะ for you support my สรัญญาเม Channel นะคะ and you watching นะคะ วิดีโอ my channel นะคะ thank you so much bye bye.